ตำซอยข้างหลัง
โอ้ ข้อยคือมาอยู่ใกล้ลาบดิบแท้วะ
เอ้า กินด้วย
กินด้วยว่ะ กินด้วย
มานั่งพี่จัน
เจ้าของ
คือว่ามานั่งพี่จัน
บ่ไปทำอะไร
กินลาบดิบนี่ล่ะ
กิน กิน
จะกินอยู่บ้านเฮามันแซ่บอยู่ แต่กินอยู่กรุงเทพฯบ่กินเด้
ยอมเล็บ ยอมเล็บ
แต่ว่าคันลาบ คันจุข่อยกินบ่
สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวน้อยสิพาพี่น้องมากินลาบเด้อพี่น้อง ลาบจุ ย่าเพิ่นมาตลาดบุรี เพิ่นเลยให้ไปซื้อซี้นมาสู่พี่น้องกินจ้า มาเด้อจ้า มากินแซ่บๆนำกัน กันกิน
มาเด้อ กินลาบกินก้อย ซอยจุ ซอยจุ
ซอยจุ
คือว่าแซ่บๆ เขาให้
แต่ว่าแข็งแรงคือเก่าบ่
เอามีดมาอีก
มาพาเขามาไอ้เป๊ก
ก็บ่คือเก่าแล้วพ่อหำ มันเป็นแต่วัคซีนพุ้น
เอานี้มา
เอามาทาน
กินซี้นบ่ แกงอยู่บ่โทรศัพท์
จักบาทขึ้น
2 โล 2 โลได้ส่ำนี้แล้ว
เออ
โอ้ย แต่ส่ำนี่แหละ เห็นอยู่ทางอันใด คือทางลาวบ่ คือเขาเจ้าแบ่งพูด
แทงหน้ามันเลย
โอ้ย กูคิดพ้อแต่
ทำมาหนา
กล้องเขาได้ ขากล้องเขาก็บ่ได้เอามา ไปซื้อว่างหั่น
ไปซื้อใส่มุ่นบางหั่น
มา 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 เสียงมาไหม
กินแล้วเกินค่อยไป
นี่หยังล่ะนี่
เสียงมาไหม เสียงมันๆมาเลยเท่านั้น
กินแล้วเกินค่อยไป
บ้า
ไปซื้อใสก็ได้งามแต่ยัน
ซื้อใส่มุ่นนี่แล้ว
ใสก็ได้ดีแต่ยันซื้อก็มา
เขียง
แม่นแล้วเจ้าบ่นั่น
เขียงอันนั้น
ข้อยเอาเงินซื้อเด้อ ก็บ่ว่า
โอ้ มาได้งาม
มึงไปไหนก่อน ในบ้าน
เขียงงัวอ่อนว่าซั่น รออัน บ่แม่นหน้าเซเว่นเด้
เออ นี่
อยู่อัน
นี่
อยู่ตรงข้ามร้านอัน
พอซิวนี่
เออ พอซิว ภาพกินก่อนเลย แซ่บบ่เจ้าภาพ
ครับ มาเด้อ
ใส่กินหยังนะ ต้มบ่
ครับ กินไหม
กิน กิน กิน
มุกดาหารเด้ ธนาคารมา ให้กูให้ได้มัน
สวยเราค่อยก็
เขาก็ไม่ใช่ผู้ละ 400 เขาถือหลายเด้ เขาบ่ถือ
เสียผ้าไหมแม่
นี่เอาไปขาเบิดบ่ดีครับ
นี่ผักอยู่ทางหลังนี่ มาเอา มาเอาเด้อ ก็ล้างแล้วนี่ผักนี่
เอาใส่แก้ว
สินั่งหั่นบ่ บ่ปูสาดทางล่างบ่
เอาทั้งไปนี่คือบ่
เอาหยัง
โอ้ หัวละหน่อยนั่งกินโต๊ะมื้อนี่ก็ได้
กินเตียง
กินเตียงนั่นล่ะ
บักแมวไปโรงเรียนอามาบ่บูสาดวัดมาอยู่ตัว
ไม่อะ
แล้วมาอย่าง
กล้องเขามันแกล้งบ่ได้ เอากินกินกินผู้เพิ่นเดินทางมาแตะไกลเพิ่นหิว
หิวครับ หิวครับพี่น้อง
พอเด้อ
ยังมานอนอยู่ครับ
ลงไปได้จักมือกลับมาอีก
ลงไปขายของในสองมืออุ้ยกลม ในสองมือ ขายของในสองมือลงมาอีกเลย
แค่กินดีก็ยังบ่
นี่แม่ก็อีมานั่งเหรอเออตัวมานั่งเหรอ มาตั้งมายืนกินเถอะ
ตัวนึงน่ะ
เออเดี๋ยวมาให้
โอ้ยมันบ่แม่นแกงปลา มันแกงปลาคำ
ปลาหน่อยเนาะต้มน้ำแซ่มันเอา
นั่งแม่นั่ง
ผู้ได้เฮ็ดนี่
ไม่นี่ละไม่
บ่ได้เฮ็ด
เขาตัวมันลุกมัน
นั่นพี่นั่ง
คอยนี่ล่ะ
คือบ่สร้างแท้
โอ้ยกินโลดเฮ็ดหยังก็กินโลดอย่าติตีเป็นคักหลายว่าแซ่บก็แซ่บแล้วเป็นหยังฮะ
ส้มมาส้ม
ห่วยแซ่บก็แซ่บตัว
บ่เสียบจังเม็ด
เอาพักไปเพิ่นและบ่ได้นี่
กำลัง
บ่แซ่บก็ว่าแซ่บ
บ่แซ่บก็ต้องแซ่บอ๋อ
ส้ม
บ่แซ่บ อืมต้มส้มเนาะ
หาตอนปลาก็บ่มี
ปลาวิญญาณมันเอา
เดี๋ยวเจ้ากินรวด
ตายกับไผหลายไผอาย
สูตรน้ำแน่
มันเป็นอย่างจังบ่มีแก้วเด้อเดี๋ยวนี้
ตักเอามาใส่ดินี่
ตอนมันใหญ่ดอกแม่
เกี่ยวมาใส่ดิ
อืมขมเขาก็เอาของเขาหน่อยเขาอยู่อันพุ่นเอามาไปนี่
แม่บ้าน
นี่ เนี่ย ว่าใจ
เข้าใจ
ว่าใจดิ
เข้าใจบ่เข้าใจ
มากินพี่ม่วนนึง
อืมช่วยที่ดีเนี่ยเอาไปจับบุ้ม
ม่วนนึงมากินพี่
เอาก็สิใส่อันนี้ล่ะ
เอาใจก็ฟังมันค่ะ
พักแล้วล่ะพักแล้วพักเลยมากินลาบงัวได้พี่น้องเอ้ย ลาบงัวยาโสว่า
ต้องทำไป
อันไทยมาจ้าอันเที่ยวจังสิได้กินเด้อลาบงัวพี่น้อง แต่อยู่บ้านบ่ได้กินเด้อล่ะบ้านนั่น
บ่มีปัญญาซื้อกินดอกแพง
แม่นบ่แม่นบ่
แพงค่าโลละ300บัดนี้บัดเฮาขายว่าซั่นแม่นคนเฮาแล้วคนเฮาอีกอยู่ปัญญาเฮาสิขาย
โตบักใหญ่นึงตัวละอันว่าอันนั้นติ
ขึ้นมา
งัวกูแหงพี่แหงครับ
ให้ใส่บ่
เอาไป25,000
อันนี้มันจะน้อยดิ
ผู้ใดว่าออกงัวแฝดแม่นอยู่บ่แม่บันนะเขาเจ้าได้งัวแฝดติ
แม่กว้าง
ออกระเวน
แม่กว้างไอ้เพิ่นนี่ดอน
โอ้
ว่างัวแฝดว่าซั่น
แกบ่ได้ล้างบ่เอาแล้วบ่เขียมา
ว่าขึ้นเอาไข่
ของเจ้าของออกแฝดของใครเนาะหัวใหญ่ๆเฮาน่ะ
เฮ้ย
ปัญญาเลย
แม่บักใหญ่นึงมันไข่อยู่แต่มันออกแฝดมันใหญ่ซะเด้
เอากันเอา เงือบเนาะ
ตัวมันก็ดวงดีปานนั้นตัว
แฝดผู้
เห็นงัวอีน้อยไงเบิด
ตอนลุงตายลงเกต
เขาก็เอาอีหยังมาเสริมมันเอา
ได้งัวแฝด
แต่ว่าเขาก็ต้องหาเสริมมันลำนั้นเนาะ
นมมาเสริมแต่แม่นบ่พอ
เขามาแม่
มาเขามาหยา ขัวลาบให้บ่าวเป๊กกันเด้อจ้ะพี่น้อง เราบ่กินดิบ ลาบสุกขัวลาบเด้อพี่น้อง เอาลาบสุกเพื่อจะกินลาบสุก แขกพิเศษเอา
แล้วคุณที่กินเลย แล้วคุณได้รับเสียกับรับเสียคุณก็ได้
แล้วบอกยังเนาะ แต่ไฟก็ดี
ตามซอยของมัน
โอ้ยขึ้นมาอยู่ใกล้ลาบดิบเถอะวะ
เอากินด้วย
กินด้วยอะไรกินด้วย
พี่จัน
เออ
คือว่ามานั่งพี่จัน
บ่ไปทำอะไร
กินลาบดิบนี่ละ
กินกิน
จะกินอยู่บ้านเฮามันแซ่บอยู่
กิน
แต่กินที่กรุงเทพบ่กินเด้
ยอมเล็บยอมเล็บ
แต่ว่าขันลาบขันจู้ไปกินบ่
มากี่ขวดแม่มึง
อ้าว
อีหยัง
แบ่งเครื่องกันเอาติ
เจ้าสิโยกกับเจ้าก็โยกติล่ะ
กินแม่มเป็ดไงกักนี่นี่ลูกที่หาเนี่ย
แม่กับลูกให้กันพี่น้องมึงกับแม่ ลูกเงียนให้หมดจะค่อยกินหมดบัดนี้
มันเป็ดไงโพดกูแต่สอง
ผู้ใดตั้งชื่อให้
มันล่างวัด
น่ะใช่
นาย
สมชื่อค่ะ
หน่วยมันงามบ่เจ้าว่ะ
แล้วบ่เป็นพี่นั่ง
หืม
แล้วกินมาแล้วบ่เป็น
เนียนบ่ได้เนียนดอก
ปึ๊ก
มันหมดแล้ว
นี่ปึ๊กปึ๊กที่พอยของ
เออที่ไงหาหน่อยเหลือเบี้ยแล้ว
ว่าห้ามเจ้าเนียนนั่น
ไม่ว่าอยู่
เกลืออ่อนๆเลยเนาะ
มาแล้วจม
เนียน
สูตรเนื้อหนังใหม่แล้วเนี่ย
ดักเนียนแน่นอนคุยแม่น
กินนอนยังได้กินดูได้กินดู
เขามักโดนเงินเสียนอน
เขาให้ทำมา
ขายวันอังคารมันก็เล่นหน่วยบ่ทันใหญ่
ไปอะเล่า
ไอ้อยู่พี่นั่ง
ลง
ไอ้บ่
นะ
ใช่
บ่ไทยอยู่
เจ้า
ได้
โอ้ย
ไปเบิ่งพวกน้องน้าเขาน่ะกะลำปีไม่
กะลำซ่อนกะลำที่เจ้าไทยน่ะ
เขาจองหมดเลยเด้อ
ไม่เฮ็ดแล้วต้องลองบ่ให้งัวให้ไก่เข้าไปแล้ว
กินแซ่บจัง
ของข่อยมันสิยั่งจักงัวจักไก่
พี่กลัวห้อมดอก
ไม่มีแบบเขียอีหน่อยไม่มีแบบเขีย
เดี๋ยวกล้าเดี๋ยวสิโทรหาดอกห้ากล้า
นี่ก็บ่มีหมองสิปลูกแม่ บ่มีหมองสิปลูก
มันจอมอยู่ มองกองเฟื่องเขาก็กองเฟื่องเขาก็เบิด
มะเขือ
คันแม่นหม่อง คันแม่นหม่องเฮาสิเฮากอง
แต่ไปเบิ่งอันโคกหนองนาเขาก็ติดล่ะ ขึ้นดีคือหยัง สามสี่ต้น 5 บาทหนึ่ง
เอาสละนาเป็นไร่สอง
ตลาดนัดก็มี
เฮ็ด
สามไร่
เขาเสียสละเลยนะ
คือเราจะแม่นอันนั้น
เพราะว่าเขามันเป็นราคา
ผักนี่มันได้ขายซุมื้อ เขามันปีละเทื่อ
มันต้องไปลงทะเบียน
รออยู่
โคกหนองนาบัด
เฮาบ่ไปลง เฮาเฮ็ดเองเฮาเลย
มันเหมือนหลาย
เบิดหลาย
โอ้ย เฮ็ดเองเฮาก็มาขายนำบ้านนี่ก็ได้
ค่อยเฮ็ดเทื่อเล็กเทื่อละน้อยก็ได้ แต่ว่าบ่มีเงินทุน
เขามีงบมาให้นั่น 150,000 บ่มีกินสิเฮ็ดอยู่ แต่ว่าดินเฮาจกขึ้นเป็นจากบ่อนี่ เขาบ่ให้เอาไปใส่เด้ เขาให้ปลูกของ เขาสิมีผัก มีต้นไม้มาให้ปลูก ของเขาหมด เขาให้ เฮาเป็นแค่พื้นที่ มันที่
สาวน้อยก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เด้อจ้าพี่น้อง แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า